ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับเอาพระมาถึงแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าสวยกว่าในรูปนะครับ องค์นี้เป็นพระกำแพงซุ้มกอ นะครับ พิมพ์เล็กนะ องค์นี้พิมพ์เล็กนะครับ แบบไม่มีกระหนก นะครับ เห็นไหม ถ้ามีกระหนกเนี่ยจะมีเส้นลายกระหนกขึ้นด้านข้าง นะครับ องค์นี้พระสภาพใช้มาครับ อ่ะมาหาผมแล้วนะ ขอบคุณเจ้าของพระนะครับ อ่ะก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ อยู่ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ อยู่ในอำเภอเดียวกันนี่เอง นี่นะครับ คือผมลงแบ่งปันนะวันนี้นะสององค์นะครับ คือ อ่าพระกำแพงซุ้มก่อนะครับ พระกำแพงซุ้มก่อองค์นี้ พิมพ์เล็กไม่มีกระหนกนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เซน นะครับ กับ คะแนนวัดระฆัง ปี เก้าห้า อ่ะลองดูครับ คะแนนวัดระฆังปี เก้าห้า องค์นี้ก็ต้องบอกว่า เป็นพระที่ เข้าเลี่ยมเดิมๆนะครับ แล้วก็ถูกน่าจะแกะกรอบทองออกไปขายต่างหากนะ แล้วก็เหลือไว้แต่องค์พระนะครับ ด้านหลังเป็นคราบเทียนแบบ เดิมๆอยู่เลยนะครับ ผมส่องเนื้อให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ นี่สำคัญเลยครับ องค์นี้นะครับ มาจาก เอฟ ซี กำแพงเพชร นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ นะครับ เกศจรดซุ้ม พิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มเนี่ย คือจุดสำคัญเลยคือที่อยากจะให้ชมเนาะ อันดับแรกเลยส่วนใหญ่คนจะมองหาฐาน ชั้นแรก ด้านบนนะ ฐานชั้นบนเอาเอาอย่างนี้นะครับ เรียกว่าฐานชั้นบน นะครับ เห็นเนินเส้นไหมครับ คือถ้าองค์ไหนปรากฏ แบบชัดๆนะ ผมใช้คำว่าองค์ไหนปรากฏแบบชัดๆ องค์นั้นแบบเป็นเส้น แบบนูนขึ้นมาเลย อันนั้นดูดีๆนะครับ บางที เขาทำหลอกมาให้ ให้เราดูว่าเฮ้ยมีเส้นนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่ครับ พิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มองค์นี้นะครับ ได้เช่าหา เอฟ ซี จาก กำแพงเพชรนะครับ จุดแรกเลยคือซุ้ม ด้านขวา เห็นไหม ซุ้มด้านขวาเนี่ย ขนาดจะ เท่าเท่ากันขึ้นไปนะ แต่พอเนี่ยเนี่ยนะครับ ด้านบนของซุ้มด้านซ้ายเนี่ย เห็นไหมครับ ช่วงนี้ เรียวเล็ก อ่ะ ลองลองดูนะ ลองดูว่าคือองค์องค์นี้คือ ผมมีเนื้อแบบนี้อยู่แล้วสององค์นะครับ องค์หนึ่งคือชำรุด ถ้าใครจำได้นะ ชำรุดอยู่ช่วงนี้ครับ ผมชำรุดอยู่ช่วงนี้แต่ว่าซ่อม นะ อีกองค์หนึ่งเป็นทรงเจดีย์นะครับ ผมให้ดูเนื้อก่อน ให้ดูเนื้อก่อนนะครับ องค์นี้ผม ไม่ได้ลงประมูลนะ ลงประมูลคือสององค์นี้ครับ ราคาเดียวไปพร้อมกรอบเลทนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเนื้อนะ อ่ะผมให้ดูเนื้อองค์นี้ก่อนครับ ดูเนื้อองค์นี้ครับ เนื้อผิว งาผิวกระดูกนี่นะครับ พระต้องบอกก่อนว่า สภาพเนี่ยใช้มาน้อยครับพระเนี่ยผิวแบบ แห้งแบบว่า ถูกสัมผัสมาน้อยนะผมผมใช้คำว่าถูกสัมผัสมาน้อยครับ อันนี้รอย รอยอ่าปูนวิ่งนะผมใช้คำว่ารอยปูนวิ่ง อ่าบางท่านก็รอยปูนไต่รอยรอยปูไต่นี่แหละครับ เนี่ยลองดูครับลองดูครับ มือสั่นต้องขออภัยด้วย นี่ครับ องค์นี้เดิมๆดูนะครับดูมวลสาร เนื้อผิวโอ้โหต้องบอกก่อนว่า มีเห็นแตกลายงาด้วยนะครับมีเห็นแตกลายงาด้วย ผิวด้านหน้า เนื้อผิวหน้านี่จะออกเขียวๆนะครับ เนี่ยคาบคาบคาบเดิมๆเลยนะครับคือเขียวๆเนี่ย ผิวของท่านนะองค์นี้นะครับ อ่ะเนินเส้นแล้วก็ โอ้เดี๋ยว <laughs> พาไปดูองค์ประมูลก่อนครับพาไปดูองค์ประมูลก่อน สององค์ที่ลงประมูลนะครับองค์แรกขอดู ปีเก้าห้าก่อนคะแนนนะครับ อ่ะองค์นี้ครับคะแนนหลวงปู่นาคปีเก้าห้า นี่นะครับ ผิวหนึบนะผิวหนึบนะครับ เนี่ยผิวหนึบครับองค์เล็กๆก็ตามครับแต่ แขนแต่ลำตัวของท่านเห็นไหม ดูนะครับ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเดิมๆมาตลอดนะครับ นี่รอยคาบเทียนนะครับนี่รอยคาบเทียนนะ ใส่กรอบเลสไปให้ครับ นี่ครับเนื้อผิวงาแบบนี้แบบนี้นะครับเนื้อผิวจะออกขาวๆนะครับ เอานี่เอาปีเก้าห้านะครับ ไปคู่กับพระซุ้มกอพิมพ์เล็กองค์นี้นะครับนี่เลยนะครับ พระ คือถูกผ่านการใช้มาครับ องค์นี้ผ่านการใช้มานะครับ ลองดูนะองค์นี้ สีสันสดใสครับ สีสันสดใส ผมเปิดไม่แพงเพราะว่า ผมเช่ามาไม่ได้แรงมากนะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ หลักพันหลักพันนะครับ <laughs> มาลองมาครับ ลองหาดูครับลองหาดู เนี่ยครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับอันนี้พิมพ์เล็กไม่มีกระหนก อ่าไม่มีลายกระหนกด้านข้างนะครับ ให้ดูก่อนครับให้ดู ธรรมชาติขององค์พระนิดหนึ่งก่อนที่จะไปดูสมเด็จพิมพ์ใหญ่วันนี้ เนื้อออกเหลืองส้มนะเนื้อออกเหลืองส้มนะครับ ลองดูครับลองดูนะผมให้ดูแบบ ไปช้าๆครับไปช้าๆ อ้าวนี่นะครับ อันนี้คราบยางไม้ครับแบบแบบนี้คือคราบยางไม้ไม่ไม่ใช่คราบลักนะครับ บางท่านก็บอกว่าลาดำนะครับ อ่าโอเคนะครับไม่หักไม่ซ่อมครับ แต่ว่าสภาพท่านเนี่ยถูกใช้ขึ้นคอมาครับ อ่าองค์นี้นะครับ ขนาดนี่ ถ้าเทียบกับเหรียญคือเท่านี้ครับแต่พอวัด วัดขนาดนี่คืออยู่ที่ สองจุดห้า นะครับจากบนถึงล่างเนี่ย สองจุดห้า เซนนะครับ โอเคครับ ไปพร้อมกรอบเหรียญนะครับ ถ้าไม่มีปิดด่วนนะก็จะปิดช่วงเวลา สามทุ่มห้านาทีถึง สามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับปิดด่วนนี่ปิดก่อน สามทุ่มนะครับ อ่าโอเคครับ ขอดูองค์นี้ต่อนะครับคือจะให้สังเกตคือ อ่ะพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มนะครับ หลักๆเลยเราจะมอง เส้นใต้หน้าตัก นะครับเส้นใต้หน้าตัก อันที่สองเนี่ยคือ ตรงตรงนี้ก็เป็นเส้นนูนนะ ฐานชั้นที่สองนะครับฐานสิงห์เนี่ย เหมือนมีเส้นวิ่งมารับนะครับ เนี่ยคล้ายๆฐานแซมนะ องค์นี้นะครับ จะมีเนินเส้นนะผมใช้คำว่าเนินเส้นนะครับ พอจะมองออกไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย พอจะเห็นไหมครับ นี่นะครับวิ่งเป็นวิ่งเป็นแนวไป ส่วนฐานสิงห์ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นี่จะเต็มนะ เห็นไหมครับ ช่วงนี้นี่จะเต็มเลย เนี่ยเต็มมาถึงช่วงนี้ครับ หลังจากนี้ก็เหมือนยุบยุบ เอาลองลองลองดูนะ ฐานสิงห์นะครับ ฐานสิงห์ฐานชั้นที่สองนะครับ อ่ะช่วงช่วงนี้นะช่วงแรกๆเนี่ยช่วงหัวฐานเนี่ย จะเต็มไปเลยนะครับเนี่ย นี่จะจะจะเต็มไปครับ พอเลยกึ่งกลางไปเนี่ย จะเห็นแบบ ยุบยุบลงไปครับ นี่ครับ อันนี้คราบเขียวๆนี่คือคราบไข่อะ นี่ก็คือคราบไข่อายุนะครับแต่ว่าเนื้อในเนี่ยเห็นไหมครับ สีขาวๆนะครับมวลสารนี่จุดดำจุดแดงชัดเจนนะครับ อ้าวนี่นี่นะครับ แล้วเราก็สังสังเกตเส้นตรงนี้ครับนี่นี่นี่โอ้อันอันอันนี้ค่อนข้างชัดครับ ตรงเนินนี้นะครับ ค่อนข้างชัดนะ ลองดูนะครับ อันนี้ผมให้ดูเนื้อแหละหลักๆเลยผมให้ดูเนื้อแต่ผมให้ดูแบบ องค์นี้ก่อนครับผมให้ดูองค์นี้ก่อน ท่านไม่ไม่ได้เรียบไปเฉยๆครับ เหมือนมีเนิน นะครับเหมือนมีเนิน ริ้วรอยเส้นวิ่งตรงไปหา นู่นนะครับ วิ่งไปหาหัวฐาน อ่ะ พอจะเห็นนะครับ <laughs> โอเคนะ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งคือเห็นอันอันนี้ไม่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 ได้เป็นตำหนินะ ผมใช้ว่าไม่ได้เป็นตำหนินะอยู่ในซอกแขนเนี่ย คือเป็นการหดตัวนะครับ อยู่ในซอกแขนขององค์พระ ไม่ใช่ตำหนินะครับ เดี๋ยวบางท่านจะบอกว่าเฮ้ย เป็นตำหนิ เห็นไหมครับ อยู่ในอยู่ในซอกแขนด้านด้านขวาองค์พระ เห็นไหมครับ เป็นริ้วคล้ายๆการหดตัว นี่นะครับ พอจะมองออกไหมครับเนี่ยมองเห็นอยู่นะครับเนาะ โอเคนะครับ ส่วนเส้นเหมือนอันอันนี้คล้ายๆกับ จะบอกว่า คือบางบางครั้งนะครับถ้าดูอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีนะครับ ที่เป็นเส้น อ่าที่เป็นซุ้มซุ้มเป็นเส้นซ้อนแบบนี้เห็นไหมครับเห็นไหม อันนี้คือเกิดจากการหดตัว ลองดูนะครับอันนี้คือเกิดจากการหดตัวนะครับ เนี่ย ไม่ใช่ตำหนิของ <laughs> ไม่ใช่ตำหนิที่แกะออกมาแบบว่า ลองดูครับลองดูนะ พอจะชัดไหมครับเนี่ย โอ้เหมือนไม่ชัดครับ อ่าโอเคโอเคอันนี้อันอันอันนี้ชัดแล้วอันอันอันนี้ชัดแล้วครับ